ใช้ลมหยาบๆก่อนต้องอาศัยการบังคับลมก่อน ไม่ใช่ไปนั่งแล้วโอ้ย เอาให้ตามสบายเลยอย่างเงี้ยใช้ปล่อยลมแบบสบายๆอย่างนี้เอาไม่อยู่ ถ้าจะใช้ลมปกติแบบที่เราหายใจตามธรรมชาติที่เราเกิดมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้นี่เอาไม่อยู่ถ้าคนใหม่มันต้องอาศัยการกำหนดก่อน ของหยาบมันจะสัมผัสได้ชัดเจน ฮะ ของถ้ามันหยาบมันจะสัมผัสได้ชัดเจนต้องใช้ของหยาบๆคือใช้กายละเอียดกายละเอียดก็ว่าได้คือลมแต่ต้องใช้หยาบๆก่อน คือเอาเสียง หายใจแรงๆมันก็ได้ยินเสียงแล้ว หายใจหยาบๆมันก็จะสัมผัสได้ชัดเจนขึ้น พอรู้สึกว่ามันจับลมได้เริ่มจับลมได้แล้ว เริ่มผ่อนลง ผ่อนลง อ่า ไม่ต้องไปใช้ลมไม่ต้องไปบังคับมันเกินไป ค่อยๆผ่อนลงผ่อนลง สังเกตดูเหมือนเราปั่นจักรยานเหมือนหลวงตาท่านพูดเมื่อเช้านี้ ปั่นจักรยานใหม่ๆมันต้องจับแฮนด์น่ะ จับแน่นด้วยนะจับแฮนด์น่ะ บางทีก็มองดูเท้าด้วยกลัวปั่นไม่ถูกบางทีก็มองดูทางข้างหน้าอย่างนี้เนาะ บางทีมันก็ล้ม ล้มแล้วก็ตั้งใหม่ขึ้นมาเพราะปั่นเป็นแล้วเนี่ยขาไม่ต้องไปมองเลย มือก็แค่ประคองเฉยๆบางทีปล่อยแฮนด์เลยก็ได้ปั่น นี่เนี่ยการฝึกดูลมเหมือนกันต้องบังคับมันก่อน บังคับก่อน ถ้าจะเปรียบไปแล้วเนาะ เหมือนเราฝึกควายไถนาเหมือนกัน อยู่ดีๆเราจะปล่อยให้ควายมัน พาคาดพาไถไปเลยมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะมันต้องฝึกให้มันชำนิชำนาญก่อน ให้มันรู้ร่องก่อนให้มันรู้ทางที่จะไปก่อน ทางที่จะไปคืออะไรล่ะ ทางเข้าทางออกเนี่ย ลมมันก็มีอยู่แค่สองลมลมเข้าลมออก ต่อไปแล้วรายละเอียดมันจะเรียนรู้เองมันเราจะปรับให้มันหยาบก็ได้จะปรับให้มันร้อนก็ได้จะปรับให้มันเย็นก็ได้ทำยังไงมันถึงจะร้อน ลองทำดูสิใช้ลมหยาบๆนี่ร้อนขึ้นมาเลยแหละ เหมือนเราเอาลมไปเป่าไฟเนี่ย ใช้ลมหยาบๆรู้สึกว่าหน้าอกมันจะร้อนขึ้นมาเลย แต่ถ้าใช้ลมเบาๆเนี่ย รู้สึกว่าธาตุไฟมันจะอ่อนกำลังลงแล้วความเย็นจะเกิดขึ้น โอ้ยของง่ายๆอย่างนี้เนาะ กว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ย แล้วนำอาหารที่พระองค์ปรุงสำเร็จแล้วมาให้พวกเรากินเนี่ย นำยาหรือธรรมโอสถนี่ มาให้เรารักษาโรคเนี่ย มันโชคดีขนาดไหนอ่ะ โชคดีมากเลยนะ พระองค์ทดลองมาหมดนะ อดข้าวอดน้ำมาไม่รู้กี่วัน เป็นนอนแช่น้ำอยู่เป็นนอนตากแดดอยู่ เดินเหยียบน้ำเหยียบอะไรอย่างนี้ทดสอบมาหมดเข้าฌานสมาบัติลึกๆพระองค์ก็ทดสอบมาหมดแล้ว แต่ก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ พระองค์ก็มานั่งดูลมหายใจอยู่ใต้ร่ม ร่มไม้นี่ จะเรียกว่าร่มโพก็ได้เนาะ นี่เห็นไหมเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือการ สังเกตดูลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย นี่แหละคือมัชฌิมาปฏิปทาบันเราก็ดำเนินตามพระพุทธองค์ที่ละ